โรงงานเมเจอร์ นี่จำได้ไหมครับ ตรงนี้ ใครจำได้ บางยกมือขึ้น บุก โรงงานอเมเจอร์ครับ แต่มาเจอ ตามอีเวนต์สาวอย่างไรครับโอ้ย ครับ งานเหล็กงานเหล็ก โรงงานผลิต ไม่มีแผ่ว ไม่มีแผ่วไม่มีแผ่ว วันนี้บุกโรงงานอเมเจอร์ มาดูครับสี่ใบนี้เป็นของใครสวัสดีครับสวัสดีครับ ของใครเอ้ยผู้ใดจองไว้เด้อเฝ้าเด้อ ตึกแซงคิวเด้อ <laughs> นี่ ทำสีเรียบร้อยตอนนี้รอประกอบดอกชุดนี้ สี่ใบ ยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะดิ วันนี้มาลุยโรงงานอเมเจอร์ นี่ก็เสร็จแล้วครับ รอประกอบดอก นี่ครับ โอ้ นี่ สติกเกอร์ มาตรฐาน นะครับ ขึ้นรูไปลอยเยอะครับ ว่ามายืนใกล้ๆก็ยิงๆกันเนาะนี่ <laughs> เอาละอัดลงไปแล้วตะปู มาตรฐานครับ ขั้นตอนของการประกอบตู้อันนี้ รองรับตะแกรง รองรับตะแกรง ตะแกรงหน้า อ่า ไม้ตัวนี้นะครับ ให้ได้เห็น วิธีการ นะครับ โอ้ เตรียมพร้อมใส่ตะแกรง โอ้ งามอีหลีครับ ยอด นะครับ งามจริงๆงามจริงๆสวยสดงดงาม โอเค ครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ก่อนครับมาบุกโรงงานอเมเจอร์ครับ ขอบคุณครับ